ท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าท่านสนใจและให้ความศรัทธา แต่ถ้าท่านไม่ศรัทธาไม่ได้สนใจ ทำพอผ่านๆสิ่งที่จะได้ไปก็คือพอผ่านๆเสร็จแล้วท่านก็ลืมแต่ถ้ามุ่งมั่นที่จะทำอาชีพที่จะลดต้นทุนได้ตัวของตัวเองคิดเองทำเองแล้วก็พัฒนาเองจะทำให้เกษตรกรผู้ที่ ทำเรื่องของจุลินทรีย์และทรัพยากรจากธรรมชาติที่นำมาใช้จากผู้ประสิทธิ์ประสาทมาให้ ท่านก็จะได้ในสิ่งเหล่านั้นขอขอบคุณท่านอาจารย์สุภชัยสถาการนะครับ มูลนิธิอาจารย์จำเนียรสารนาคหรือมจสนะครับปัจจุบันท่านอาจารย์สุภชัยปักหลักที่จังหวัดตราดแล้วก็นำพี่น้องของเราแถวแถวจังหวัดตราดผลิตข้าวอินทรีย์เพื่อคุณภาพแล้วก็อาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วก็นำพาพี่น้องเราก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับ